สวัสดีค่ะ ฉันวีล่า ฉันจะมามอบความรักให้ทุกคนเองค่ะ พบกับฉันวีล่ามอบความรักให้ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไว้สวัสดีค่ะนาตายาเป็นเพื่อนฉันตอนประถมเลยนะเนี่ย สวัสดี ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างหืมมีอะไรคะ มีอะไร พูดมาสิ เออ ฉันว่าแกขี้เหร่ขึ้นนะหืมแกว่ายังไงนะขี้เหร่กันเหรอขี้เหร่กันเหรอเฮ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษ ได้แต่แต่ยะมานี่อะไรอืมไม่มีอันติอยู่ชิ้นแหละลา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 ฮะเออฮะไปดีกว่าเขาว่าฉันทำโอ้ยนาตายาฉันรักเธอโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออฮะฉันรักเธอไง เธอไม่รักฉันหน่อยเหรอ ไม่เลยค่ะอือหือปากร้ายไม่มีผิดอเลนอเลนอเลนนี่แหละช่วยกันแบ่งความรักให้กันโอ้ยคีบฉันรักเธอเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โหซานิดซานิดซานิดอย่านะลูกซานิดซานิดมันเรื่องของโอ้โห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 ว้ายโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำไมไม่ตาย
ของมาส่งแล้วครับของมาส่งแล้วครับเป็นคนแต่ยาก
ดีมากเลยอืมสวัสดีสนิทฉันจะมามอบความรักให้เธอเองแหละฉันแอบชอบเธอมานานแล้วแหละแต่ฉันยังลืมก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยนะเออพูดออกมาสิคะอุ๊ยอเลนอเลนอเอออเลนฉันรักเธอนะหยุดค่ะฉันนี่แหละรักอเลนที่สุดแล้วเออฉันรักฉันรักเขาค่ะฉันรักเขา <laughs> แกไม่มีสิทธิ์รักกับเขาหรอก
เดี๋ยวนะเจ้อารินมันมีแฟนไปแล้วไม่ใช่เหรอชื่อบัตเตอร์ฟลายนะ
อ่ะไม่เป็นไรอืมระบายอารมณ์นิดหน่อยเฮ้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 ยระบายอารมณ์อะไรวะฮะมีอะไรวะโอ้ยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยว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 แล้วแล้วเสียงโทรศัพท์ใครอะเดี๋ยวนะ
ได้แล้ว
ใช่
ทำเลยโอ๊ย
ห่วย เออในในแชทเขาคุยอะไรกันน่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะมามอบความรัก โอ้โอ้โอ้เอออะ คนตั้งเยอะ เอาแต่ฉันคนเดียว เดี๋ยวฉันดักแกบ้างเมื่อกี้แกทำไรฉันค่ะอาเรนมอบความรักให้กับอาเรน เลิกกับแฟนตอนไหนบอกแม่นะลูก เดี๋ยวนะ เออโอ้โห ที่ฉันหลบไม่ทันนะ แกโดนแน่ แกโดนแน่ โดนแน่ ถ้าฉันหลบไม่ทัน ฉันน่าจะหน้าแหก โอ้โหโอ้ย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 ผมเป็นเก่งที่สุดแล้ว เฮ้ยอย่าไปเปิดแบบนั้นอยู่ว่าเดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดกันหมดว่าฉันเล่นกากแล้วมาดักผม นี่คนนารยาเธอเป็นคนที่ไม่สวยฉันก็ ให้หัวใจคนที่ไม่สวยไปอย่าเพิ่งจบสิเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ยังเล่นไม่สนุกเลย เต็มหน้าเต็มตาเลยก็ว่าแพ้เนี่ยเฮ้ย ฮะ ฮะ อะก็คนมันสวยอะค่ะถึงได้ เอ็ม วี พี เอ่อฮะ ฮะ ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า ฮะ